ไปมันเตะในบ่งัวตัวนี้นะ ประวัติแต่ก่อนมันเตะอยู่บ่แต่ก่อน
บ่ชื่อ
บ่จื้อบ่บ่เตะบ่ <laughs> เกี่ยวอ้ายเกี่ยวครับเกี่ยวจำๆเลยเกี่ยว เกี่ยวอ้อมเสาซะก่อน อ้อมอ้อมอ้อมไว้นั่นแหละอ้อมอ้อมซะก่อน
สิรอดบ่หัว
มันบ่รอดดอก
มาหลอดมา
บ่รอดก็สร้างมันดอก เกี่ยวรอดอ้อมเสาไปเลย
เนาะ
มาบัดนี้ไล่มาเสือกสั่นบ่
สื่อสาร
เนี่ย คัดดากว่าสั่น
เบิ่งสิ
คัดเรือคัดคัดดากเอาเอาเสือกยาวไปเลยรอดรอดก่อนบัดนี้เอารอดก่อน เอารอดไปเลยคันบ่มีเสือกยาว หรือจะเอาเสือกฟาดปะ ถ้าบ่มีจะเอารอดรอด รอดรอดไป ลากไปใส่ต้นไม้บ่
มามา มามาก้มลงไว้ก้มมา ก้มมาลูกก้มมา
โอ้งัวเหล่ใหญ่งัวตัวนี้
ก้มมา
ไปนั่งไปไป
ก้มมาเลย
ได้แนวมาใส่งัวตัวนี้นะคอยผสมให้นำบ่
แม่น
โอ้ อายุมันสิบปีแล้วบ่
โอ้ย
สิบกว่าเลยเนาะ ไป
เดี๋ยวจะมาไหน
ไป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 หลอดไป
มันบ่ได้เด้เนาะ
แต่ก่อนมันหลอดอยู่บ่
รอดอยู่มันบ่ได้ม่วน
บ่ได้บ่บ่ได้ก็มัดไว้
มามาก่อนมาพี่ เข้ามาเข้ามา ยกเข้ามายกเข้ามา
ไปนั่งไป
ยกเข้ามา ยกมา
ไปนั่งไปเออ
เออ
ไป
อย่าดื้อแม่เด้อ
เกี่ยวไว้ เพิ่นได้จักลูกเลยนี่
สี่ลูกห้าลูกแล้วนะ
เออ คอยสมให้เนาะได้แนวตัวนี้เนาะ
แม่นแม่น ลูกงัวเฒ่าตัวนั้นลูกงัวเฒ่าตัวนั้นละตัว
โอ้ลูกอีเฒ่าตั้งแต่พุ่นบ่
ตัวตรงออก
มันก็สิบกว่าปีแล้วซั่น อายุอายุเพิ่นก็สิบกว่าแล้ว เนาะ
สิบกว่าแล้ว
อืม
ตั้งแต่อยู่พูดเลย
แม่น ไปสามสี่ลูกแล้ว เออ นี่มันขึ้นคักอยู่บ่นี่ชัดเจนด้วยนี่
แม่น
น้ำเมือกใสแสดงว่าเพิ่นขึ้น
น้ำเมือก ขึ้นแต่ว่านี่น้ำเมือกออกอยู่นี่เนาะ
อืมเพศยังบวมอยู่เพิ่นยังขึ้นเพิ่น เพิ่นขึ้นคักกว่ารอบนั้นเนาะ
กว่ากว่าอยู่
เออเอา โอเค อาการหลักๆของ งัวแสดงการเป็นสัดนี่ครับให้สังเกตว่าอวัยวะเพศจะบวมน้ำเมือกใส
อยู่
ทีนี้เป็นช่วงปลายแล้วเพราะว่าเพศเพิ่นเหี่ยวแล้ว
แต่เก่าบ่บ่ค่อยเห็นมีมีงวดนี้มันออกแห้ง
แม่แม่น ทีนี้เพศเพิ่นเพิ่นเหี่ยวแล้วเพิ่นช่วงปลายการเป็นสัดแล้วครับก็พร้อมผสม
ใกล้สิลงเลยเนาะ
พร้อมผสมเทียมครับ เขาต้องสมช่วงปลายการเป็นสัดนั่นแหละครับ
มา
ของ ก็ตั้งแต่สิบแปดชั่วโมง ให้ตัวนี้มันยี่สิบสี่ชั่วโมงได้งัวตัวนี้สมแต่ก่อน
แม่น
ประวัติต้องเบิ่งต้องเบิ่งประวัติสัตว์นำ ประวัติสัตว์แต่ละตัว
สองมือหัวตัวนี้
ครับ แต่สัตว์บางตัวก็สมสิบสองชั่วโมง ครับ
เป็นสองตัวตัวสองมือ
แต่เวลาที่เหมาะสมในการผสมเทียมก็ สิบ สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงนะครับก็สิบสองชั่วโมงก็สมได้แต่เราต้องเบิ่งประวัติสัตว์นำ ประวัติสัตว์บางตัวนี่ถ้าสมสิบสองบ่ติดเราก็ต้องไปเป็นที่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ครับ แต่ตัวนี้มันเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงผสมติดงวดตัวนี้ ประวัติเพิ่นเราก็ต้องเอาตามประวัติเก่าเพิ่นครับ โอเค แต่หลักๆก็ต้อง
อ่า
มีน้ำเมือกใสอวัยวะเพศบวมนี่แหละ
แม่นแม่น มีงวดนี่แหละคือ
อาการของการเป็นสัด โอเค